หืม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  ขุดขุด ขุดขุด อุ้ย หืมหืมหืมมันเป็นไงไอ้อ้วนอ่ะ ไอ้ตัวนู้นน่ะ ขี้ ขี้ขู่กันตัวนั้นอยากออก ตอนนี้ขุด ทรายก็มีให้ขุดทำไมไม่ขุดมาขุดผ้าแม่ไหมปูผ้า ปูผ้าให้แม่นอนเหรอ
พวกเราไม่ควรจะส่งลูกชายของพวกเราไปฮาวา
อืม อืมอ้วนเนี่ย
ถ้าหากว่าเราสร้างฮาวารังไม่สำเร็จ
อ้วนเนี่ย อืมปูผ้าให้แม่เหรอ
ปล่อยข้าจัดการ
อืม
คิดถึงคนที่ก้าวขึ้นไปไม่ได้สิ
หอบหอบหอบ
ทุกคนมีช่วงเวลาที่อ่อนแอทั้งนั้นอ่ะ
หอบ ไอ้อ้วนหอบ ไอ้จุดจุดจุดไม่หอบ
ทำไมท่านถึงคิดอยากจะเป็นฮวารังขึ้นมา
อืม มันกินนะเด็กคนเนี้ย
การที่มีเงินและไม่มีอำนาจไม่ถือเป็นบาปแต่ก็อีกไม่นาน
อื มไอ้ขี้ดื้อไอ้ขี้ดื้อทำไมวันนี้เกรี้ยวกราดจังอืมอืมอืม
ว่าอย่างนั้น
อืมอืม
อย่าร้องไห้
อืม
ยังไงเจ้าก็ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการเพราะฮาวารังไม่ตัดสินใคร
อืม ทำไม
ชายหนุ่มคนไหนที่ท่านคิดเอาไว้ในใจอย่างนั้น
น้องมันมานอนทับเนี่ย กินน้อง ทำไมกินจุดเท่านั้นใช่ไหมหวงหนูหวงใช่ไหม หวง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  อืมตัวนั้นจะออกนะเห็นไหมน่ะแล้วหนูไปขี้ทำไมหน้ากรงน้องนะ ไอ้ขี้หมาเนี่ยเฮ้ยพอกันขี้ทับกันอยู่นี่เนี่ยอืม เป็นยังไงบอกแม่มาจี ไอ้อ้วน บอกแม่มาจี อืมอ้วนหมูจอนพอจันเขาไหมเนี่ยอืออือไอ้อ้วนเนี่ยอือเอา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 ขุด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  อืม อืม ทับแม่มเลยอืม
มีบางประตูที่คนอย่างเจ้า
ปล่อยทับแม่มเลย
ไม่มีวันเปิดออกมาได้
อือนี่นี่
ข้าว่าตอนนี้เจ้ายืนอยู่หน้าประตูพวกนั้น
ไปไหนแล้ว ไปแล้ว
เจ้าคิดว่ามันถูกแล้วเหรอที่สร้าง
มาแล้วอะไรกันเนี่ย
ห้ามคนเดินผ่าน
โอ้ยแล้วโอ้
เจ้าคิดว่ามันถูกต้องแล้วเหรอ
โมโหอะไร โมโหอะไรลูก หนูโมโหอะไรเนี่ยลูก โมโหยัง
กลับห้ามคนเปิดออก
อะไรรำคาญอีตัวนั้นจังเลยน่ะ
ข้าไม่
ดูสิอีจิริสน่ะดูสิน่ะ
ข้าว่าทุกอย่างมันไร้ประโยชน์
เอ้ยดูมันสิน่ะมันอยากออกมาเล่นมั่ง
ออกมาได้แล้ว
หนูโมโหทำอะไรไม่ได้ไงโมโหทำอะไรไม่ได้ฮึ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 คนเกี้ยวจับตูดมันจับตูดมัน
ถ้าเจ้าไปต่อ ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
อืมคนเกี้ยวอืมอืม ขนนิ่มจังเลย ไปเล่นทรายมาขนนิ่มนิ่ม
ยังไง
เล่นทรายมาขนนิ่มนิ่ม
ข้าเจ้า
อุ้ยไม่คนเกี้ยวหนูจังเลยไม่คนเกี้ยวหนูไม่คนเกี้ยวหนูจังเลยกันเกี้ยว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  กันเกี้ยว กันเกี้ยว วันเอ้ย น่ะอยากออกมั่งแล้วน่ะ อยากออกมั่งแล้วน่ะตาหนูตาหนูตาหนูเมื่อไหร่จะปล่อยหนูเมื่อไหร่จะปล่อยหนู อืม คนเกี้ยวมันคนเกี้ยวมันคนเกี้ยวคนเกี้ยวคนเกี้ยวอุ้ยคนเกี้ยวอุ้ยคนเกี้ยวจุดคนเกี้ยวเฮ้ยคนเกี้ยวอุ้ยขุดฟ้าใหญ่เลยขุดใหญ่เลยขุดใหญ่เลยขุดใหญ่เลยคนเกี้ยวอืม อืม ขุดทั้งวันแน่ๆเลยทั้งคืนแน่เลยเนี่ยโมโหอะไร อยากมีเมีย จิลิตมันโดนหลอกขายซะแล้วเนี่ย จิลิตบอกมันคนขายบอกตัวเมียเนี่ยได้ตัวผู้มีไข่ออกมาแล้วห้าเดือนนะ ห้าเดือนมีไข่ออกมาแล้วไอ้ตัวนั้นนะห้าเดือนน่ะ อ้าแย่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  กัดกันไข่ขาดแน่เลยเนี่ยเฮ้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 ยโอ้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  เออไปขุดพรวนดินกับแม่เด้อพวกเนี้ย ไปพรวนดินให้แม่นะ ไปพรวนดินให้แม่นะลูกนะ อู้อู้อู้เครียดเหรอเครียดอะไรโมโห น้องมาทับ กินหนูใช่ไหม ต้องไปกินหนูเท่านั้นใช่ไหม คุณจุ